ไปไสก็บ่ได้จ้ะ เขาเจ้าเฮ็ดถนนอยู่หน้าบ้านเนาะ พิมพ์กับพ่ออุทิศจะออกไปก็ได้ข้ามรั้วไปจ้ะ รถก็จอดไว้ทางนอกบ้าน เขาเจ้ากำลังเทร่องน้ำ กำลังขุดใส่ท่อใส่หยังอยู่หน้าบ้านจ้ะ รถออกบ่ได้ คันแม่นค้าขายคือแต่เก่าล่ะพอแฮงละ แม่พิมพ์ว่า มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องเลขให้ฟังเด้อค่ะ แม่ครูเพิ่นโทรมาหาเนาะค่ะ ฝนก็ตก โทรมาเว้าเรื่องเลขให้แม่พิมพ์ฟัง บ่ได้ไปไสก็มีผู้โทรมา ผู้ฮักคือเก่าล่ะจ้ะ ดอกไม้แม่พิมพ์ออกคักแน่ หลังจากเฮาไปถ่ายทำอยู่ พาแม่ย่าจันทาไปขออยู่อันปู่มีเนาะค่ะ เอฟซีก็จำได้อยู่ดอกเนาะ ปู่มีที่แม่พิมพ์ลงคลิปแรกๆ กันล่ะค่ะ แม่ครูเพิ่นกลับไปเพิ่นลดไปฝันเนาะค่ะ แม่ครูฝันดีอยู่เด้อว่าเขาเอาเงินมาให้ว่าซั่น สิโชคนำกันบ่แม่ครูเอ้ย ก็เลยว่าเนาะค่ะ ฝนก็ตกแต่เช้าๆ พุ้น คือบ่ให้มันลงโตซะ เพิ่นว่า ฮอด เป็น 20 บาทก็ได้ อีหยังเพิ่นว่าไปจังซี่เนาะค่ะเนาะ แม่พิมพ์ก็จับใจความซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นโทรมาเว้าให้ฟังอยู่ จะให้เอฟซีฟังนำกันนี่ล่ะค่ะ นะคะ อยู่บ้านกับลูกสาวลูกชายนี่ล่ะ กินข้าวค้างใส่กันงามงาม เนี่ยค่ะ หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็กินข้าวกับลวกผัก ลวกข่า พ่ออุทิศเพิ่นลวก กับตำแจ่วนี่ล่ะค่ะ กับทอดส้มหมูเรานี่ล่ะ พอดีแม่ครูโทรมาเว้าเรื่องฝันให้ฟังเนาะค่ะ
ซั่น เอ้า เอาให้ซ้ำนี่ก็บ่พอใจ เจ้าสิเอาซ้ำใด โว้ย เป็นหมื่นเป็นแสนพุ้นล่ะ ก็เลยว่าจังซี่นะ ก็เลยว่า เออ เออ เอาซ้ำนี่ซะก่อน มาซั่นว่า บัดนี้ ก็เลยสอนสู่แม่ครูลาวฟังอยู่ดอก เอ้า ลาวก็ว่าพี่น้อยไปฮอดแล้วไปฝันว่าจังใดนะ ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้ แต่ว่าข่อยผัดบ่เอาแม่ว่าซั่น ที่เจ้าเอาบ่
อัน
แต่ว่าแม่ยังว่าถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง อันผู้เพิ่นไปถ่ายทำดูๆ เพิ่นสิเป็นจังใด เดี๋ยวคันได้ตัวเด็ดมาเพิ่นก็สิโทรมาหาเฮาล่ะ เพราะว่าเลขโทรเฮาก็มีกันอยู่ ก็เลยว่าซี้นะ แม่ว่าน่ะ
จ้า แต่ว่าอันมื้อที่แม่ไปขอนั่นบ่ แม่กลับมาฝันจ้า
จ้า นั่นล่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ฝันว่าจังใดก็เว้าอีกแน่ บ่ชัดแม่
เอาว่ะ
จ้า
เออ อันฝันว่าเขาอันมาจ้าง จักว่ามาจ้างไปไส เอาเงินมาให้อัน 2,000 นั่น 2,000 นั่น เอา 2,000 กับ 18 บาทว่าซั่น เอาคือให้หน่อยแท้ คือบ่ไปเฮ็ดคิดเป็น 3,000 โลด มันแปดแล้ว อัน มันได้อันแปดแล้วก็ 90 เป็นอีก 2 บาทหนึ่ง คือบ่เอาเป็นอัน 10 บาทโลดหั้นนะ แม่ว่านะเนาะ เป็น 20 บาทโลดจังซี่นะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วว่าซ้ำนั่นล่ะ ซ้ำนั่นล่ะว่าซั่น แม่เลยว่า เอ้า คือสิให้หน่อยแท้ว่าซั่น แต่ว่าในความหมายนี่แม่บ่เอาเด้พิมพ์
บ่
เออ ในความนั้นแม่บ่เอานี่ เพราะว่าเขาให้หน่อยแล้ว
น้อยโพด
บ่อยากได้หั้นนะ ว่ามันน้อยหั้นนะ
จ้ะ
เออ น้อยโพดหั้นนะ เพราะว่าได้โต้แย้งเขาอยู่ว่า โอ้ย คือเอาให้น้อยแท้ว่าซั่น แม่ก็เลยว่า คือบ่เอาให้เป็นอัน 2 บาทนั่นตื้มขึ้นไป มันจาก 18 มันเป็น 20 หั้นนะ แม่ว่านั่นนะ มันจังลงโต แม่ว่า 2,220 จังซี่นะ ในความหมายนั่นนะ
จ้า
ก็เลย แต่ว่าไปโต้แย้งเขาอยู่ แต่ว่าสิมีอยู่นำกันหั่นสามคน ก็คือแม่ครูน้อยกับแม่ครูใหญ่หั่น เท่านี้ล่ะ จังว่าสอนความฝันให้ลาวฟัง ลาวเลยว่า โอ้ย บ่มั่นใจปานใด มานอนเอา ลาวว่า
จ้า
แล้วแม่ เอ้า มีแต่แม่หญิงสิไปนอนแบบใด เอาตัวว่าลูกว่า มันก็บ่คือเนาะ พระก็อยู่หั่นแม่นบ่
แม่น
พระก็อยู่หั่น เพิ่นว่ามากางเต็นท์นอนนี่เดิ่นนี่ล่ะแม่ ซั่น โอ้ย บ่ล่ะเนาะ ซั่นดอก
จ้า
เฮาก็บ่รู้ว่าพระเพิ่นเป็นจังใดจังใด เฮาบ่ได้สัมผัส เฮาบ่ได้รู้ เอาอีหลีเด้อ พิมพ์ บ่แม่นว่าสิไปโลโลเลเลไปแม่นบ่
แม่นจ้า แม่น แม่น
บ่แม่นว่าสิไปโลโลเลเลว่าคืออยากได้โลดสิพากันไปนั่นโลด มันบ่แม่น ก็เลยว่าสิ ที่เจ้าของก็แม่นอยู่ดอกว่าเพิ่นผู้รักก็ได้ แต่ว่า จ้ะ ที่เจ้าของมันบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าผู้อื่นถ้าเขาบ่คิดหวังดีกับเฮาแม่นบ่ลูกว่า เอา
แม่น แม่นจ้ะแม่ แม่เว้าถูก
เออ แม่ก็เลยว่า เออ เบิ่งๆ ซะก่อน อย่าฟ้าวว่ามีกิเลสหลาย ก็เลยว่าจั่งซี้
จ้ะ
แม่อยากมากินข้าวซะลูกหละ
แม่ กินข้าวซะ เดี๋ยวสิบอกเลขอยู่เด้อ
จ้า จ้า
อันเลขอัน 19 หั่น เด็กน้อยเพิ่นบอกเด้อจ้ะแม่
โอ้
เด็กน้อยบอกสองคนแล้ว 19 91 บัดแม่ฝันว่า 18 แม่นบ่
จ้า มันสิขึ้นไปลงมา
แม่น ติวะ มันจะขึ้นลงแต้มหนึ่งเด้อจ้ะแม่ แม่ว่าบ่ แม่ว่าคือหนูบ่
แม่น แม่น คันในความอันนั้นก็สิขึ้นก็สิลง คือจั่งอันเพิ่นให้ตอนนั้นเพิ่นให้อัน เพิ่นว่าจั่งใด 90 พรรษาแม่นบ่
แม่น
เออ แล้วมีเด็กน้อยถืออีหยังมาให้ แล้วเขาเจ้าเลยตีเป็น 19 หั่นเด้ มันก็มันเลยมาเป็น 90 นั่นเด้ เห็นบ่
นั่นล่ะแม่ จั่งว่าแม่ฝันดีแล้วเด้อหั่น เพราะว่าเลขอันผู้ให้ 18 ก็มีอยู่ รถเพิ่นอุบัติเหตุ รถเสี่ยวนี่ล่ะ เพิ่นอุบัติเหตุ เลขรถเพิ่นนั่น 1881 บาดนี้อันหนูอันไปถ่ายทำเด็กน้อยเพิ่นเคยบอกเลขหมานตลอดนั่นนะจ้า เพิ่นก็เลยให้เลข 19 มาสองหม่องจ้า งวดว่างหั้นเพิ่นก็จับลอตเตอรี่ให้แม่เพิ่นเนาะ อัน 635 นะแม่ กับอันเพิ่นก็บอกเลขแม่เพิ่นนั่นล่ะ 90 อีกเจ้าหนึ่งอะนะ น้องอันดากับน้องดีม แต่ว่ามันตรงกับเลขแม่เฮาเด้อนี่ กานี่ล่ะ มันจะแต้มหนึ่งขึ้นลงเลขเฮานะแม่เนาะ ตามที่เฮาเบิ่ง
ขึ้นลงก็ เออ ก็คิดว่าจังซั่นล่ะแม่ ว่า แต่ว่าในความฝันอีแม่คือบ่เอาซั่นนะหั่นนะ
ก็แม่บ่เอาแล้ว เพราะว่าเลข 18 เนาะ แม่บ่มัก แม่ต้องซื้อ 19 บาท <laughs> แม่นบ่
ว่าเขาให้น้อย ว่าเขาจ้างน้อยว่าซั่น
จ้า
ไปในความฝันแล้วไปคัดค้านเขานะ บ้าว่าซั่น จ้า คือให้น้อยคือบ่เอาเป็นอันลงโตโลดอาจารย์ไปบอกเขานะ มันก็เป็นแต่อยากหัวบ่
นั่นล่ะ แม่ต้องซื้อขึ้นลงแต้มหนึ่งเลข เพราะว่าเลขเฮามันเป็นจังซี่เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า ไปหาอาจารย์โต้งแล้วไปนี่
จารย์โต้ง จารย์โต้งใดแม่
เอานี่แม่
ใส่พ่ออุทิศเพิ่น แม่ครูเพิ่นโทรมาว่าจังใดจ้า เพิ่นได้ตัวใดให้เฮาหนึ่งหั่น
เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเฮ็ดอัน ไปอิหยังก็ ไปเฮ็ดงาน เพิ่นว่าไปรับจ้างเจ้านี่ล่ะ รับจ้างไว้แล้วเขารับเอาเงินมาให้ลาว ให้ยายน่ะ ให้แม่ครูน่ะแม่นบ่
จ้ะ
เอาเงินมาให้อันจักบาทวะ 2,018 บาท แม่ครูเพิ่นโทรมาหาแม่พิมพ์มื้อหั่น
กำลังกินข้าวอยู่พอดี
ข้าวอยู่ก็เลยเป็นงุ่มเศร้าๆอยู่ มาเด้อกินกาแฟ
บอกโชคบอกลาภกลางพาข้าวอีกแล้วแม่ครูก็ได้ <laughs> ค่ะ กินกาแฟ
เพิ่นนั่นฝันว่าเพิ่นไปอิหยังก็อยู่หม่องวัดที่เฮาไปขอเลขนั่นล่ะ
หลังจากไปขอมาแล้วเนาะ มื้อนั้นเนาะ
ไปขอมาแล้วเพิ่น
อยู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเด้อค่ะ เอฟซี หม่องที่แม่พิมพ์ถ่ายทำให้เบิ่งคลิปที่สองนี่ล่ะวะเนาะ
ที่แรกเลยล่ะ
คลิปแรกเลยแม่นบ่พ่ออุทิศ แม่นอยู่
ไปเอาที่แรกเลยล่ะ มาคลิปที่
ไปที่แรกหม่องอันศูนย์ปฏิบัติธรรม งวดว่างหันเพิ่นก็ให้ 90
90
ก็เข้าของเพิ่นอยู่เด้อ แต่ว่าหันพากันขวมกันกายโพด
ขวมกายละ ผู้ใดเพิ่นก็ได้
แต่ว่าผู้ใดก็มีอยู่ งวดนั้นเพิ่นก็ให้ 50
นี่เลยเลขแม่เฮาให้มานี่
นี่ล่ะค่ะเพิ่นฝัน แต่ว่าแม่พิมพ์เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งอยู่ดอก เพิ่นไปรับจ้างหรือจังใดเนาะ เพิ่นเว้าในหันเดียว
ก็มันเป็นสองคำอยู่นั่นนะ
สองคำอยู่
แต่ว่าจับใจแล้วว่า 2,018 บาท เอาให้แล้ว แต่ว่าบ่เอา คุณเอา ว่ามันหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคนะเด้อค่ะ เป็นกำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะ จังใดก็ได้ อันมื้อนี้ก็นี่ล่ะ แม่พิมพ์ว่าจะออกไปหาตัวเลขอีก มีผู้โทรมา
บ้านฝนริน
เพิ่นก็โทรมาบอกแล้ว มาถ่ายทำเอาโลดแม่พิมพ์เอ้ย ข่อยอันฝันดีแล้วว่าซั่น เดี๋ยวจะไปเยี่ยมเพิ่นนี่ล่ะค่ะ กินกาแฟแล้ว กินข้าวงายแล้วเรียบร้อย แต่แม่ครูโทรมาบอกก่อนบาด นี่ล่ะค่ะ มักก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ ซื้อหยังไว้ แม่พยอมเนาะค่ะเนาะ แม่ครูเฮานี่ล่ะค่ะ โทรมาบอกตัวเลข ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ ให้โชคหมานร่ำรวยสุขคนเด้อค่ะเด้อ
ครับ สวัสดีครับ